นี่เต๊อะนางมาที กูปี้จักกล่าวหื้อฟัง จ๊างปังจักหนีเสียเถียน จ๊างผู้เปลี่ยนบ่มีลาย ฝูงคนจายชอบลู่ เมียมีจู้ เพราะผัวใจ๋ดี ราชสีห์จะหนีเสียดอย ก็เพราะดอยบ่มีเปลวปากถ้ำ ป๋าเอ๋ย ป๋าจักหนีเสียน้ำ น้ำบ่มีเปอะมีตม สลมเสียจะหนีเสียคู ก็เพราะว่าคูนั้นใบ้ นกจักหนีเสียต้นไม้ ก็ต้นไม้บ่มีดอกมีดวง ราชหงส์หลวงจักหนีเสียสละ ก็สละบ่มีดอกบัว ผู้หญิงจักหนีเสียผัว ก็เพราะว่าผัวนี่ใบ้ เป๋นคนยากไร้ บ่จ่างหิหาเงินคำ จะหนีกามาทีเหอ